จั่งใด
อยากได้เฮ็ดลูกเขยอยู่ติล่ะ
จั่งใดเฒ่าแม่ก็เว้าซอยลูกหลานเด้อ
เดี๋ยวแม่สิจัดให้
ผ่านแม่นบ่
โอ้ย ฉลุยเลยแล้ว
โอ้ย
แม่นี่
เว้าถืกใจแท้เนาะเฒ่าแม่เนาะ
ผู้ใดเนาะสิไปหยังมาหยังเนาะ อุ๊ย โอ้ โอ้
หวัดดีเฒ่าแม่
เออ เออ หวัดดี หวัดดี นั่ง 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 นั่ง
บ่ได้ไปไสมาไสมา
บ่ บ่ มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดมาทางใดตั๋วมื้อนี้ อยู่เฮือนมื้อนี้นั่น
โอ้ย มื้อนี้แวะมาเล่นนำ
อุ้ย บ่
ก็ยังเห็นลูกสาวเฒ่าแม่อยู่บ่
โอ้ย มันก็อยู่ล่ะ มันบ่ไปไสเด้อีอันนั้นนั่น
บ่ เห็นเพิ่นงามสนใจเพิ่นนี่นะ
โอ้ย ซั่นบ่ โอ้ย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง โอ้ย แม่ก็อันนี้อยู่ใดกับลูกนั่น
แม่พอเว้าให้ได้บ่
โอ้ย ลูกแม่เนาะ
เดี๋ยวๆๆ เอาก่อนจักหน่อย ว่าเห็นเพิ่นโดนละสนใจนะครับ ก็เลยมาหาเฒ่าแม่ เฒ่าแม่ไปจะคุยได้บ่จังซี่นะ
บ่เป็นหยังลูกแม่นั่น แม่ว่านกก็ได้ เป็นนก แม่ว่าหยังมันเว้านำหมดลูกนั่น
โอ้ย คักเลยเด้อบาด
เออ
สนใจอีหลีนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่
จังว่ามาบ่ได้ก็เที่ยวซ่อมเที่ยวจอบเบิ่ง หันบ่หัน
เป็นจั่งใด
บ่หันเว้าจักเทื่อ
บ่ โอ้ กำลังนี่บ่
มื้อนี้ตั้งใจมาคักๆเลยครับนี่
โอ้ย ดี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  แม่ก็คิดมักเจ้าอยู่ใด บ่แม่นว่าเว้าใด
โอ้ย จะได้
อยากได้เฮ็ดลูกเขยอยู่ติล่ะ
โอ้ย แม่ก็เว้าซอยลูกหลานเด้อ
เดี๋ยวแม่สิจัดให้
ผ่านแม่นบ่
โอ้ย ฉลุยเลยแล้ว
โอ้ย
แม่นี่
เว้าถืกใจแท้เนาะเฒ่าแม่เนาะ
เอาเพลงอีกอยู่ติเหล่านั้น ที่เอิ้นมันมาเว้านำเลยล่ะ
เฒ่าแม่อยากส่ำใดก็สิซื้อให้เบิด โอ้ย ว่าแต่เฒ่าแม่ติดต่อให้ได้ผล
บ่มีปัญหา คันได้เหล้าออกหน้านั่น
เฒ่าแม่ จังได๋ก็ให้ได้เด้อครับ
โอ้ย ลูกมีผู้เดียวส่ำตั๋ว ลูกสาวนั่น
ว่าแต่เฒ่าแม่เว้าหยังนี่ได้เบิดเนาะ
คิดว่ามันอยู่หมัดแท้ๆแล้ว
ได้สิได้เมียบัดนี้ละเด้อ
เออ ได้แน่ อุ้ย อีหลีตั๋วลูกนั่น ฟังความคือหยังนี่ตั๋ว
จะว่ามาเที่ยวมาจอบมาส่องอยู่ บ่หันเว้าจักเทื่อ
เอ้ย คักแฮงเด้อมื้อนี้โว้ย อีหยังเลยอีนี่
เป็นจังใดเดี๋ยวนี้
เอ้า มา มา มา
นั่ง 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 นั่ง
นั่งก่อน
โอ้ย บ่นั่งดอก
แน่
หัว
มันคือเว้าจังซี่ล่ะลูกนี่แหม่
สิมานั่งกินเหล้ากับเด็กน้อยปานอันเด็กน้อยแท้น้อ เฒ่าละก็ได้
โอ้ย อย่าเว้าจังซั่น ก็กินกับเด็กน้อยนั่นตั๊ว สิกินกับผู้เฒ่าจังใดเหล้านั่น
แฮงเว้าแฮงเถียงนี่ล่ะผู้เฒ่า
โอ้ย อีอันนี้ เขาก็กินกับเด็กน้อย กูว่าสิเว้าผัวให้มึงนั่นแหมนาง
เจ้าสิเว้าให้ข่อยเฮ็ดหยัง เจ้ามักเจ้าก็เอาเอง เจ้าอย่ามาบอกให้ข่อยเอา
มันบ่ฮู้แม่นใดนี่ ข้อยว่าจังใดลูกข่อยคือเว้าจังซี่ล่ะ
หน่อยมันคือบ่ล่ะ
อ้าย ซี้นกเป็นนกจังใด มันคือมายืนหน้าแข็งอิงติ่งจังซี่
พัดว่าอันเฒ่าแม่เว้าจังใดก็ได้เบิด
เอ้า ก็อีหลีแต่กี้แต่ก่อนนั่น จังใดจะมาเฮ็ดหน้าไข่อุ้ม
เหล้าเบิดแล้วเบิดอีกก็เฒ่าแม่ว่า
อยากได้ก็เอาเองโลด บ่ต้องมาบอกให้เอาข่อยเอา คันมักปานนั้นน่ะ
แต่มันก็ให้เป็นจังซี่แท้
กินเหล้าแล้วเว้าไปเรื่อยๆ เด้อเจ้านี่เด้อ
โอ้ย
ปานนั้นเฒ่าแม่ว่า เว้าซี้นกเป็นนก ซี้มา จังได๋น้อแม่ใหญ่นี่น้อ ปานนั้นว่าสิเว้าลูกสาวให้ เว้าหยังได้เบิด ว่าซั่น มันเป็นตาได้เมียอยู่บ่ ว่ามันแล้วเลย ตั๋วกินเหล้ากูตั๋วนี่แม่ใหญ่นี่ โอ้ย มันคือจักหายเนาะ เออ